ให้เขาผูกรหัสของเรานะลิงก์กับโค้ด3ตัวนั้นนะมีตัวเลขมีลิงก์แล้วก็มี QR code ตรงนั้นนะเราสามารถก๊อปแล้วก็คัดลอกแล้วก็ส่งเพื่อให้คนดาวน์โหลดต่อเราผูกโค้ดรหัสแนะนำของเรานะคะคือการสร้างยอดดาวน์โหลดนั่นเองนะคะทำได้3อย่างก็คือบันทึกโค้ด แล้วก็ ตัวเลข PP49 นั่นคือรหัสที่เขาจะต้องกรอกเองนะคะ เพื่อนๆดาวน์โหลดมาปุ๊บจะมีสถานะเป็นลูกค้า แต่ตรงนี้ของจะเป็นยุทธใหม่ของนิตี้ที่เป็น partner ไปแล้วนะคะ การเป็นนายหน้า droprich ก็คือที่เราได้โค้ดได้ลิงก์มามันจะเรียกว่า partner นะคะแต่ถ้าดาวน์โหลดคุณเอกสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะมีสถานะเป็นลูกค้าถ้าดาวน์โหลดมาครั้งแรกแต่ถ้ามีการช็อปสินค้าในร้านตัวเองนะ1ชิ้น ขั้นต่ำ990 บาทจะได้รับลิงก์ นะคะจากบริษัทภายใน15 นาทีนะคะลิงก์มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ลิงก์มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมโค้ด อันนี้บันทึกโค้ดได้เลยนะคะแล้วก็จะมีตัวเลขตัวหนังสืออันนี้รหัสโค้ด PP49 บริษัทนำเข้าจากเกาหลี เพื่อมาแจกคนที่ติดตั้งแอป droprich นะคะแต่ในการรับตรงนี้ต้องเข้าไปในฟังก์ชันแอปพลิเคชัน droprich เท่านั้นนะคะมันจะขึ้น0 บาทเพื่อนๆตันหยงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ บริษัทสอนฟรีใช่ค่ะบริษัทจะมีคอร์สเรียนฟรีไม่มีขายคอร์สนะคะสอนเราทำด้วยสอนเราสร้างรายได้จากตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเก่งไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์นะคะไม่จำเป็นจะต้องขายของเป็นนะคะ คือทุกอย่างเขา support หมด ไลฟ์สดไม่เป็นเขาก็สอนนะคะเป็นการทำการตลาดให้แอป droprich นะคะนั่นก็คือการสร้างยอดดาวน์โหลดนะคะ